ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปแนะนำสำหรับคนที่ต้องการดูแลสายตาเป็นพิเศษเลยค่ะ ซึ่งดวงตานี่นะคะ นอกจากเขาจะบอกว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจแล้วนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของดวงตาถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะคะ และในปัจจุบันนี้เนี่ยเราใช้สายตากันเยอะมากๆด้วยนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยชนมีความสงสัยเหมือนกันว่าหลายๆคนจะมีพฤติกรรมในการดูแลสายตาได้ขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าเราออกอาหารเสริมตัวนึงที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสายตามานะคะ เพราะขนาดตัวชนเองนะคะในช่วงแรกๆก็ยังยอมรับว่ายังมองไม่เห็นว่าทำไมเราจะต้องดูแลสายตาด้วย เพราะว่าอายุเราก็ยังไม่ได้เยอะมาก แล้วก็สายตาเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยชนจำได้ขึ้นใจเลยค่ะว่าการดูแลสายตาที่ง่ายแล้วก็ดีที่สุดคือแม่จะบอกตลอดว่าอย่านั่งใกล้ทีวีนะลูก เพราะการนั่งใกล้ทีวีมากๆเนี่ยจะทำให้สายตาเราเสียได้ง่ายมากๆนะคะ พอโตมาเนี่ยจำได้ว่าดูทีวีห่างมากค่ะ แล้วก็หลังๆนี่แทบจะไม่ได้ดูทีวีเลย จริงๆถ้าตามที่แม่บอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดูแลสายตาที่โอเคแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ เชื่อไหมว่าประสบการณ์ตรงของชนนะคะ จากคนที่สายตาปกติ สายตาปกติเลยค่ะ มีปัญหาเรื่องการเอียงนิดหน่อยนะคะหลังจากการอยู่ในโลกโซเชียลมาประมาณสองปี ทำให้คนสายตาปกตินะคะ มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นนะคะ บวกกับสายตาเอียงที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ทั้งที่ไม่ได้ดูทีวีอย่างที่แม่บอกเป๊ะเลยนะคะ จริงๆแล้วทุกวันนี้นะคะ คนเราเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในดวงตาเยอะมากๆ เพราะเราอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ เจอแสงสีน้ำเงินเป็นเวลานานๆตลอดเวลานะคะ ในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานี่ชนคลุกอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ค่ะ ไม่ว่าจะตั้งแต่เล่น ไฮไฟ นะคะ เล่น ไลน์ WhatsApp Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามแต่ เมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะแค่นั่งห่างทีวีนะคะ อยู่ในระยะที่พอเหมาะก็จะสามารถ ปกป้องเซลล์ต่างๆ ทำให้ตาเสียช้าลงได้แล้ว แต่ทุกวันนี้คุณลองมองภาพตัวเองนะคะ ว่าคุณถือโทรศัพท์มือถือใกล้ขนาดไหน ในการแชทนะคะ ในการเล่น Facebook เล่น Instagram ของแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นโทรศัพท์หรือว่าเล่นคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะ ทำให้สายตาเราเสื่อมได้ไวมากที่สุดเลยนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชนอยากจะแนะนำมากๆเลยสำหรับทุกคนเลยค่ะที่เล่นโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆนะคะ หรืออยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตา ช่วยบำรุงระบบการไหลเวียนเลือดแล้วก็ช่วยให้เส้นเลือดฝอยเลี้ยงที่ตาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการมองเห็นเวลากลางคืนได้ดีมากขึ้นช่วยชะลอการเสื่อมของจุดรับภาพช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาช่วยป้องกันอาการเสื่อมของดวงตาเช่นต้อเนื้อต้อลมหรือว่าต้อกระจกนะคะแล้วก็ช่วยให้ ตามีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนั่นเองเหมาะมากๆค่ะกับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาเหมาะมากๆกับคนที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นเวลากลางคืนนะคะคนที่ใส่แว่นหรือคนใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำก็ควรทานรวมถึงคนที่มีปัญหาเรื่องของดวงตาที่เกิดจากความเสื่อมอันนี้ก็ยิ่งควรทานและที่สำคัญมากถึงมากที่สุดคือผู้ที่ใช้เวลากับหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนั่นเองนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target เนี่ยมีส่วนผสมของลูทีนซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของจอประสาทตาช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาแล้วก็เซลล์ตาต่างๆได้ดีรวมถึงใช้สารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่และบิลเบอร์รี่นะคะฉันขอไฮไลท์ในส่วนของบิลเบอร์รี่เลยเพราะว่าในส่วนของสารสกัดจากบิลเบอร์รี่นะคะมีงานวิจัยนะคะเขามีการเอาบิลเบอร์รี่เนี่ยไปทำเป็นแยมสำหรับทาขนมปังนะคะแล้วก็มีการให้นักบินกลุ่มหนึ่งนะคะกินแยมบิลเบอร์รี่ทุกวันเลยกินแยมบิลเบอร์รี่ทุกวันกับอีกนักบินอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่กินแยมบิลเบอร์รี่นะคะปรากฏว่านักบินกลุ่มที่กินแยมบิลเบอร์รี่มีทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับเครื่องบินเวลากลางคืนได้ดีกว่ากลุ่มนักบินที่ไม่กินแยมบิลเบอร์รี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบิลเบอรี่ถือเป็นสารสกัดที่โอเคมากๆนะคะในเรื่องของการทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการมองเห็นเวลากลางคืนได้ดีมากขึ้นนะคะสารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากแล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆอวัยวะต่างๆที่เกี่ยวกับดวงตาได้ดีมากๆเลยรวมถึงมีส่วนผสมของวิตามิน เอ นะคะซึ่งสำคัญต่อดวงตาอยู่แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Target วิธีการทานง่ายๆค่ะหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้านะคะช่วยดูแลในเรื่องของดวงตาได้ดีมากๆและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะคุณคงต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลภายนอกเพิ่มเติมด้วยเช่นการเล่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าการเล่นคอมพิวเตอร์ในเวลาที่พอเหมาะพอควรไม่ทำให้สายตาอ่อนล้าจนเกินไปเล่นในที่ที่มีแสงมากเพียงพอ ไม่อยู่กับมันนานเกินไปจนแสงสีน้ำเงินทำร้ายดวงตาของคุณได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target เนี่ยตอนแรกๆอย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องของดวงตาอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นมาก เพราะว่าอายุเรายังไม่เยอะหรือเราไม่มีปัญหาในเรื่องของสายตา แต่จริงๆแล้วถ้าคุณมีพฤติกรรมอย่างที่ชนบอก โดยเฉพาะการเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆซึ่งชนมั่นใจว่าหลายๆคนหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Target จึงเป็นตัวหนึ่งที่ชนแนะนำให้คุณทานถ้ามีพฤติกรรมการติดหน้าจอโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ